ครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะยังคงได้มีโอกาสได้เรียนพระวจนะของพระเจ้าเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะดูด้วยกันในหัวข้อนะครับ กำลังใจเพื่อไปต่อ กำลังใจเพื่อไปต่อ นะครับ เราจะใช้พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสุภาษิตนะครับสุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสี่ พี่น้องครับเปิดด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตนะครับสิบหก นะครับข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่นะครับ ผมจะอ่านจากพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าผู้ใส่ใจ พระวจนะจะเจริญรุ่งเรืองและคนที่วางใจในพระยาเวห์จะสุขสบาย คนมีปัญญาเรียกได้ว่าเป็นคนมีความเข้าใจ และวาจาอ่อนหวานเพิ่มอำนาจการสั่งสอน ปัญญาเป็นน้ำพุแห่งชีวิต แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของแต่ความโง่เป็นการลงโทษแก่คนโง่ ใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุมและเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้งเป็นความหวานแก่วิญญาณจิตและเป็นพลานามัยแก่ร่างกาย ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่มาถึงเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้านั้นจะหนุนจิตชูใจประทานแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่เราอีกครั้งหนึ่งและเราขอบคุณพระเจ้าเราพึ่งพาในพระวจนะของพระเจ้าที่จะเสริมกำลัง ให้ชีวิตของเรานั้นก้าวเดินต่อไปขอทรงหนุนจิตชูใจพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังอ่อนล้าอ่อนแรงจะพบกำลังใหม่ในพระองค์เราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานทูลขอการทรงนำในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ในเช้านี้ร่วมกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับหลายวันก่อนนะครับผมได้อ่านบทความนะครับจากมานาประจำวันนะครับพี่น้องหลายท่านก็อ่านมานาประจำวันเป็นประจำนะครับแต่มีมีบทความหนึ่งนะครับเมื่อหลายวันก่อนนะครับผมได้อ่านแล้วรู้สึกรู้สึกเห็นด้วยและรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับก็บอกว่ามีผลการศึกษานะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับแสดงว่า ถ้อยคำให้กำลังใจ นะครับ ที่ ให้กับคนที่มีปัญหาในด้านสุขภาพเนี่ย จะช่วยให้เขาหายป่วยได้เร็วขึ้น พี่น้องครับคำให้กำลังใจนะครับ จะช่วยให้คนที่เจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพเนี่ยหายป่วยหรือมีกำลังใจสู้ต่อไปได้ดีขึ้นเขาบอกว่าเขามีการทดลองนะครับโดยการทดลองให้อาสาสมัครที่เกิดอาการแพ้นะครับ อาการแพ้ผิวหนังคันมีผื่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่าง สองกลุ่มนะครับคือกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รับกำลังใจจากหมอ นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ได้รับ ผลปรากฏออกมาว่า กลุ่มที่ได้รับกำลังใจ นะครับรู้สึกกังวลใจน้อยลง และ คันน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้น่าสนใจนะครับฉะนั้น นี่คือคือผลสำรวจหรือการศึกษาที่เราได้พบนะครับแล้วก็มีคนที่แบ่งปันกับเรา ฉะนั้น มีเรื่องจริงด้วยนะครับว่าถ้อยคำแห่งกำลังใจนั้นหรือถ้อยคำแห่งความปรารถนาดี มันมี หลายมิตินะครับมีมิติที่สามารถให้ออกไปมีมิติที่สามารถรับคืนกลับมาแล้วก็มันไม่ใช่เพียงการให้ออกไปเท่านั้นแต่มันเป็นอีกด้านหนึ่งที่ จะให้กลับมายังชีวิตของเราได้ ดังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาได้ส่งข้อความ ส่งข้อความไปผิดเบอร์พี่น้องครับผิดเบอร์โทรศัพท์นะครับเขาตั้งใจที่จะส่งเบอร์หนึ่ง แต่ปรากฏว่ากดยังไงไม่ทราบมันไปส่งอีกเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะตั้งใจจะถามถามเพื่อนของเธอแล้วก็ ส่งรูปไปด้วยนะครับ ตั้งใจจะถามเพื่อนของเธอว่าชุดที่เธอไปซื้อมาชุดที่เธอลองสวมใส่เนี่ยมันเหมาะสมมันดีสำหรับเธอหรือไม่ ปรากฏว่าส่งไปผิดเบอร์พี่น้องครับส่งไปหาคุณพ่อท่านหนึ่ง ซึ่งมีลูกหกคน นะครับ แล้วก็ คุณพ่อท่านนี้ก็รู้ดีนะครับว่าผู้หญิงคนนี้คงจะส่ง ข้อความหรือภาพเนี้ยมาผิดเบอร์แน่นอนเขาก็เลยบอกว่าผมเชื่อว่าข้อความนี้อาจจะถูกส่งให้คนอื่นแต่ตอนนี้ภรรยาของผมไม่อยู่บ้าน ผมเลยถามความเห็นเธอไม่ได้ แต่ผมกับลูกๆคิดว่า คุณดูแจ่มมากในชุดเดรสของคุณคุณควรใส่ชุดนี้นะ นะครับเขาต้องการที่จะให้กำลังใจเธอเขาต้องการพูดในแง่ของมุมบวกนะครับให้เธอรู้สึกดีแต่ไม่เพียงรู้สึกดีแต่มันเหมาะสมกับเธอจริงๆแล้วก็พูดในสิ่งที่ให้กำลังใจเธอนะครับพร้อมกับส่งภาพลูกๆอีกห้าคน นะครับที่ยืนยกนิ้วโป้งขึ้นมานะครับพร้อมกับยิ้มแล้วก็บอกว่าภาพนี้นะครับมันมันเป็นอะไรที่ ที่เธอส่งมาเนี่ยชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดที่เหมาะสมกับเธอดีแล้ว ทีนี้นะครับคำตอบน่ารักน่ารักแบบนี้จากครอบครัวจากคุณพ่อจากเด็กๆนะครับ ก็ได้ถูกโพสต์ลงไปใน Twitter นะครับจนกลายเป็นกระแสที่ ชาวเน็ตนะครับได้รีทวีตส่งต่อกันไปเรื่อยๆดูเหมือนเรื่องนี้จะจะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักปกติแต่ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะครับผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งได้อธิบายว่าจริงๆแล้วคุณโทนี่เนี่ยหรือคุณพ่อคนนี้เนี่ยเขามีลูกหกคน แต่ที่เห็นในภาพมีห้าคน ก็เพราะว่าลูกชายคนรองสุดท้องเนี่ยนะครับรองน้องเล็กเนี่ยกำลังป่วยเป็นลูคีเมีย แล้วก็คุณพ่อของเขากำลังระดมทุนเพื่อที่จะหาเงินรักษาลูกผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า GoFundMe นะครับ GoFundMe เพื่อที่จะหาเงินไปรักษาลูกชาย ซึ่งพ่อพ่อลูกหกคนนี้นะครับก็ได้ทวิตตอบมาว่าสาเหตุที่ภาพนั้นมีห้าคนเพราะว่าหนูน้อยคนที่ชื่อไคสเลอร์เนี่ยนะครับเขาอยู่คลินิกไปคลินิกกับคุณแม่ แล้วก็เขาได้ทำเพจขึ้นมาเพจหนึ่งด้วยนะเพื่อที่จะให้กำลังใจต่อคนที่เป็นโรคลูคีเมียถือว่าเป็นความอะไรครับความ โชคดีหรือประจวบเหมาะก็ว่าได้เพราะว่าคุณพ่อโทนี่เนี่ยกำลังระดมทุนอยู่และคนที่เข้ามาดูเรื่องราวดีๆเหล่านี้ก็ทวิตต่อกันไปเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็สามารถรวบรวมเงินนะครับได้กว่าหมื่นเหรียญนะครับ เพื่อที่จะรักษาลูกของเขานะครับพี่น้องเห็นไหมครับว่าคำตอบน่ารักน่ารัก คำให้กำลังใจของคุณพ่อ ช่วยให้ ชีวิตของหนูน้อยคนหนึ่งดีขึ้นได้ นะครับพี่น้องครับท่านเคยได้ยินคำพังเพยโบราณที่บอกว่า ให้อะไรออกไปก็ได้กลับมาอย่างนั้นไหมครับแต่ที่จริงแล้วนะครับ มันคือมากกว่านั้น ท่านให้สิ่งที่มองไม่เห็นเช่นกำลังใจ สักวันหนึ่งท่านก็จะได้กำลังใจกลับมานะครับ ในเวลาที่ท่านต้องการที่สุด เพราะเวลาที่ยากลำบากนะครับมาถึงชีวิตของเราได้หลายรูปแบบและก็หลากหลายผู้คน ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตตอนนี้นะครับ รู้ถึงความสำคัญของ คำให้กำลังใจ นะครับเขารู้ถึงความสำคัญของคำให้กำลังใจ ที่ ผู้เขียนสุภาษิตนะครับบอกว่าอะไรครับถ้อยคำแช่มชื่น นำมาซึ่ง พลานามัยพี่น้องครับถ้อยคำแช่มชื่นนำมาซึ่ง พลานามัยแก่ร่างกาย ผลด้านบวกจากคำพูดนะครับ ไม่ได้ถูกจำกัดแค่ร่างกายของเรา นะครับแต่เมื่อ เมื่อเราได้ถ้อยคำให้กำลังใจนะครับเมื่อเราฟังคำแนะนำที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย นะครับกำลังใจเพื่อไปต่อในวันนี้นะครับอย่างแรกนะครับ อย่างแรกนะครับ กำลังใจช่วยให้เราฝ่าฟันความท้าทายในวันนี้และสิ่งที่อาจเจอในอนาคต กำลังใจ ช่วยให้เราฝ่าฟันความท้าทายในวันนี้ และสิ่งที่อาจเจอในอนาคต พี่น้องครับ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน ความหวังของเราในพระวจนะของพระเจ้า และในพระเยซูคริสต์ทรงหนุนใจเรา และทรงค้ำจุนเรา เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ในมัทธิวบทที่ สี่ ข้อที่ สี่ นะครับ ร่างกายมีสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณก็มีสิ่งจำเป็นที่ต้องการด้วย ไม่มีใครใช้ชีวิตโดยปราศจากความจำเป็นจากภายนอก หรือไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆเลยนะครับ พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลนี้ สามารถประทานสิ่งที่เราต้องการ ทั้งสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และบางครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้เรามีสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากขึ้นด้วย พระเยซูทรงสอนให้เราอธิษฐานไม่เพียงขอสิ่งที่ร่างกายต้องการ แต่ขอสิ่งที่จะผลักดันจิตวิญญาณของเราสู่การเติบโตจนกระทั่งถึงความบริบูรณ์ในพระคริสต์เหมือนที่กับที่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบสามกล่าวไว้ ทีนี้ในทางตรงกันข้ามพี่น้องครับคำพูดที่ไม่ดีก็สร้างความเสียหายในแบบที่เราคาดไม่ถึง เหมือนชายคนหนึ่งนะครับ เมื่อข่าวเมื่อหลายๆวันที่ผ่านมา เขาทำการไลฟ์สดนะครับบรรยากาศการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ในอ่างน้ำมีการโชว์การดื่มแอลกอฮอล์มีการโชว์การแต่งกระบะซิ่ง พร้อมกับกล่าวคำท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด่านายกนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายว่าไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรเขาแน่นอน ในขณะที่รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดเว้นการเล่นสงกรานต์นะครับ แล้วก็ชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่ได้เชื่อฟังสอบแถมแถมยังอะไรครับ ใช้คำพูดที่โพสต์ออกไปในไลฟ์เนี่ยไม่ดีอีกด้วยนะครับหนึ่งวันหลังจากนั้นพี่น้องครับหนึ่งวันหลังจากนั้นถูกจับกุมครับเขาถูกจับกุม แล้วก็ได้นำตัวขึ้นศาลทันทีศาลก็ตัดสินว่าเขาทำผิดประกาศของสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็สั่งจำคุกเขาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท แต่เพราะว่าเขารับสารภาพนะครับ ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก สิบห้า วัน แล้วก็ปรับอีก ห้าพัน บาท ส่วนโทษจำคุกก็ให้รอลงอาญาไว้ สอง ปี ชายคนที่ถูกจับครับก็อ้างว่าเขาเมา จำไม่ได้ว่าพูดอะไร พี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ พระธรรมยากอบบอกว่า นะครับยากอบบทที่สามนะครับบอกว่า ลิ้นเป็นอวัยวะเล็กๆเป็นดั่งไฟที่เผาผลาญให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง มันทำให้ทั้งกาย เป็นมลทินและเผาผลาญวงจรของชีวิตและตัวมันเองก็ถูกเผาผลาญด้วย พี่น้องครับดังนั้นเราควรใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและสร้างสรรค์ ใช้เพื่อให้กำลังใจและแบ่งปันพระพรแก่คนอื่นจะดีกว่าเหมือนดังที่เราได้รับประโยชน์จากพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์เตือนเราให้ อย่าตัดสินคนอื่นแต่เราควรที่จะพูดและทำสิ่งที่ส่งเสริมหรือพยายามหรือเสริมสร้างความพยายามให้พวกเขาเนี่ยก้าวหน้าเติบโตหรือพัฒนาต่อไปอาจารย์เปาโลให้คำแนะนำสั้นๆอย่างตรงไปตรงมานะครับอาจารย์เปาโลบอกว่านะครับ จงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้นในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ด ขณะที่เราพยายามติดตามพระเจ้าในแต่ละวันพี่น้องครับให้เราสร้างบรรยากาศการหนุนใจการให้กำลังใจพี่น้องในองค์พระเยซูคริสต์หรือแม้แต่คนรอบข้างเราเพื่อจะมีกำลังใจเพื่อไปต่อเพราะกำลังใจช่วยให้เราฝ่าฟันความท้าทายในวันนี้และสิ่งที่เราอาจเจอในอนาคตพี่น้องครับนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองครับ กำลังใจ กำลังใจช่วยให้เราอดทนต่อความยากลำบาก และนำเราไปสู่ความสำเร็จ กำลังใจช่วยให้เราอดทนต่อความยากลำบากและนำเราไปสู่ความสำเร็จ เหมือนดังที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าผลด้านบวกของคำพูดไม่ได้จำกัดแค่เพียงร่างกาย เมื่อเราฟังคำแนะนำที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาคำให้กำลังใจที่ดีโดยเฉพาะคำแนะนำจากพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย หลายๆ ครั้งในชีวิตของเรา เราเคยประหลาดใจไหมครับว่าทำไมคนบางคนเนี่ยนะครับล้มแล้วล้มอีกดูเหมือนจะไปไม่รอดแต่เขาเหล่านั้นก็กลับมายืนหยัดต่อสู้จนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเรามีความมานะบากบั่นและมีความตั้งใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้สิ่งนั้นคือกำลังใจครับ กำลังใจแม้จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงพลังอันสำคัญอันนี้ นักคิดนักพูดนักเขียนคนสำคัญของไทยในอดีตนะครับท่าน หลวงวิจิตรวาทการ ได้เขียนหนังสือชื่อกำลังใจ ว่าการที่คนจะเผชิญชีวิตฟันฝ่าอนาคตให้ลุล่วงไปได้นั้น จะต้องมีกำลังอยู่สามอย่างนะครับท่านหลวงวิจิตรบอกว่าต้องมีกำลังอยู่สามอย่างอย่างแรกคือกำลังกาย อย่างที่สองคือกำลังความคิด อย่างที่สามคือกำลังใจ แต่ถ้าจะขาดอะไรหรือพร่องอะไรไปสักอย่าง ท่านบอกว่าอย่าให้ขาดกำลังใจเลย เพราะว่าถ้าขาดกำลังใจแล้วจะเอากำลังกายหรือกำลังความคิด มาทดแทนกำลังใจไม่ได้เลย นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่ากำลังใจ เป็นพลังที่สำคัญยิ่งและมีส่วนขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จได้นานับประการ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อสิบเจ็ดนะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าถ้อยคำอ่อนโยนของคนมีปัญญาก็น่าฟังกว่าเสียงตะโกนของผู้ครอบครองท่ามกลางคนเขลาพี่น้องที่รักครับ กำลังใจ โดยเฉพาะ <coughs> จากพระคัมภีร์นะครับช่วยให้เราอดทนต่อความยากลำบากและนำเราไปสู่ความสำเร็จ นะครับในสดุดียี่สิบสาม ข้อสองกับข้อสามนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์นอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับอย่าคิดว่าเรารู้ทุกอย่าง พระเจ้าทรงสามารถใช้คนอื่นเพื่อสอนเราในเรื่องพระปัญญาของพระองค์ซึ่งอาจเป็นเพื่อนอาจจะเป็นสามีเป็นภรรยา เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ ฉะนั้น สุภาษิตจึงหนุนใจเรานะครับว่า จงฟังคำแนะนำ และรับคำสอน เพื่อเจ้าจะได้ปัญญา ภายหลัง กำลังใจโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งใจสร้างขึ้น พี่น้องครับกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งใจสร้างขึ้นเป็นการสร้างผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในทางที่ดีขึ้น ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองหรือคนรอบข้างเป็นไปตามยถากรรม กำลังใจเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาความลำบากในชีวิต และยังช่วยเพิ่มพูนกำลังกายและกำลังความคิดได้อีกด้วย กำลังใจของเราเกี่ยวข้องอย่างมากกับความเชื่อของเราพี่น้องครับ การหวังใจอีกทั้งการติดสนิทกับพระเจ้าด้วยความเชื่อและความวางใจพี่น้องครับเป็นกลยุทธ์เดียวของเรา นะครับเป็นกลยุทธ์เดียวของเรา บ่อยครั้ง โลกนี้ทำให้เราผิดหวังแต่การมีความหวังทำให้เรายึดมั่นในความจริงและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในช่วงที่เหนื่อยล้า ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้า พระเยซูเสด็จไปที่ประตูแกะ ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมานานกว่าสามสิบแปดปี เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นชายคนนั้นนอนอยู่ ทรงถามเขาว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วหรือ นะครับจริงๆพระองค์ทรงทราบ ว่าเขาป่วยอย่างนั้นนานแล้วแต่พระองค์ทรงถามสิ่งที่อยู่ในใจเขาพระองค์ถามว่าท่านอยากจะหายเป็นปกติหรือเปล่า พระองค์ทรงรู้ว่าชายคนนั้นอยากหายโรคแน่นอนนะครับป่วยมาสามสิบแปดปีไม่มีใครไม่อยากหายโรค นะครับ พระองค์ทรงรู้ว่าเขาต้องการหายโรค นะครับและพระองค์ทรงรู้ว่าไม่มีใครใส่ใจช่วยเหลือเขานานแล้ว ก่อนที่จะทำการอัศจรรย์ พระองค์ประสงค์จะให้กำลังใจเขาก่อน นะครับ ฟื้นความหวัง อันลิบหลี่ที่กำลังจะหมดไปของเขา โดยตั้งคำถามแบบ ตรงไปตรงมา แล้วจึงทรงตอบสนองกับความต้องการของเขาพระองค์ทรงตรัสว่า ลุกขึ้นเถิด จงยกแคร่ของท่านเดินไป เราก็เหมือนคนป่วยคนนั้นพี่น้องครับ เราแต่ละคนมีหลายด้านในชีวิตที่ความหวังและกำลังใจเหือดแห้งไปแล้ว พระองค์มองเห็นเราและเชื้อเชิญเราด้วยพระเมตตาให้เชื่อในความหวังอีกครั้ง คือเชื่อในพระองค์นะครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นกำลังใจ ช่วยให้เราอดทนต่อความยากลำบากและนำเราไปสู่ความสำเร็จ นะครับนั่นคืออย่างที่สองนะครับอย่างที่สามนะครับอย่างสุดท้าย กำลังใจ เสริมสร้างเราให้ทนได้แม้ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงที่สุด กำลังใจเสริมสร้างเราให้ทนได้แม้ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงที่สุด ถ้าย้อนกลับไปในช่วงนี้ของปีที่แล้ว พี่น้องครับผมไม่เคยคิดว่าปีนี้จะมีการระบาดอย่างหนักของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ผมไม่คิดว่าจะมีคนตายมากอย่างนี้ ผมไม่คิดว่าเศรษฐกิจของโลกจะถูกฉุดให้ต่ำลงขนาดนี้ ซึ่งสร้างผลกระทบรุนแรงยิ่งกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งวิกฤตต้มยำกุ้งในครั้งนั้นบางประเทศก็ได้รับผลกระทบ ในขณะที่บางประเทศก็ไม่ได้รับผลกระทบ แต่วิกฤตครั้งนี้วิกฤตไวรัสโคโรนาเนี่ย เกือบทุกประเทศทั้งโลกนะครับได้รับผลกระทบและก็ฉุดรายได้อุตสาหกรรมการบินนะครับโดยเฉพาะ การสัญจรไปมาระหว่างประเทศที่ต้องใช้เครื่องบินนะครับฉุดนะครับอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยตกลงมานะครับมากยิ่งกว่าในช่วงวิกฤตการนายวันวันหรือเหตุการณ์ที่ถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายที่อเมริกานะครับทำอย่างไรเราจึงจะมีความหวังกำลังใจ ในท่ามกลางความยากลำบาก มีคาครับพี่น้องครับผู้เผยวจนะในอดีตผู้เผยวจนะมีคาบอกว่าแต่สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมองดูพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเฝ้าคอยพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะฟังจะทรงฟังข้าพเจ้าในมีคาบทที่เจ็ดข้อเจ็ด นะครับ และถ้าพระเจ้าตรัสกับเราได้พระองค์อาจจะกำลังตรัสแบบนี้นะครับว่า เราเข้าใจ เจ้าอาจจะนึกกลัวและอยากจะยอมแพ้แต่ว่าถ้าเจ้าอ่อนแอเมื่อไหร่ เนินเล็กๆก็เหมือนขุนเขาแต่ถ้าเจ้าเข้มแข็งขึ้นลมพายุก็เหมือนสายลมแผ่วเบา นะครับอันนี้เป็นคำพูดหนึ่งที่ยืมเข้ามานะครับทีนี้สิ่งที่จะเสริมสร้างและพยุงเราในสถานการณ์แบบนี้คืออะไร คือการมองที่พระเจ้า เฝ้าคอยอธิษฐาน จดจำสิ่งที่พระองค์เคยทำในอดีตและกลยุทธ์เดียวของเราคืออะไรครับเราต้องติดสนิทและยึดความหวังในพระองค์ไว้ เป็นกลยุทธ์เดียวที่จะช่วยเราต้านทานพายุแห่งชีวิต ตามธรรมดานะครับ ตามธรรมดาการที่จะรู้ว่าใครมีกำลังใจหรือไม่มีนั้นย่อมต้องมีสิ่งที่แสดงให้เห็นเช่นเมื่อเกิดปัญหาชีวิตเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับคนที่มีกำลังจะไม่กลัวและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อให้อุปสรรคเหล่านั้นหมดไปหรือสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ย่อท้อผิดกับคนที่ขาดกำลังใจนะครับมักจะมีอาการตรงข้ามอันเนื่องมาจากเกิดความกลัวไม่กล้าที่จะเผชิญปัญหาจึงเกิดวิตกจริต รู้สึกหดหู่ซึมเศร้าอยู่ตลอดมองเห็นแต่ปัญหาหาทางออกไม่เจอ แต่อย่างไรก็ดีกำลังใจเป็นสิ่งที่สร้าง ให้เกิดขึ้นได้ นะครับเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อมันเกิดขึ้นผมอยากให้กำลังใจท่านทั้งหลาย จะเชื่อต่อไปโดยไม่มีข้อสงสัยแบบที่หลายคนกำลังสงสัยเชื่อในความเชื่อของเราเพราะนี่คือความจริง เราไม่ควรฝากความหวังในตัวคน เราไม่ควรฝากความหวังในทรัพย์สิ่งของหรือเงินในธนาคารเราต้องหวังใจในพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนไว้ในสดุดี สี่สิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด บอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงหวังในพระเจ้าเพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีกผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าของข้า ในช่วงท้ายชีวิตของเปาโลนะครับ ในเวลาที่ท่านถูก จับกุมเพราะงานรับใช้ ท่านต้องไปสู้คดีความที่กรุงโรม ท่านกล่าวอย่างคนที่ไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ดีหรือคนมองโลกในแง่ร้ายแต่ท่านกล่าวแบบคนที่มองโลกในแง่จริง ความรู้สึกของเปาโลในเวลานั้นคือไม่มีใครอยู่เคียงข้างข้าพเจ้าสักคน พวกเขาทิ้งข้าพเจ้าไปหมด อย่างไรก็ดี ท่านบอกว่า อย่างไรก็ดี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ใกล้และประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า และพระองค์และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่าง และจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์ พี่น้องที่รัก เราจะมีกำลังใจเพื่อไปต่อ เพราะกำลังใจจากพระเจ้า เสริมสร้างเราให้ทนได้ แม้ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง กษัตริย์ดาวิดกล่าวไว้ขณะที่ท่านกำลังหนีการตามล่าของศัตรู กษัตริย์ดาวิดบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะทรงฟังความปรารถนาของผู้ถูกข่มเหง พระองค์จะทรงเสริมกำลังใจเขา และจะเงี่ยพระกรรณฟัง พี่น้องครับ จากสดุดีบทที่สิบ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ จากพระคำสุภาษิตที่เราได้ใช้เป็นพระธรรมหลักในตอนนี้นะ เราจะพบว่าพระคำของพระเจ้านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจในพระยาเวห์จะสุขสบาย คนมีปัญญาเรียกได้ว่าเป็นคนมีความเข้าใจ และวาจาอ่อนหวานเพิ่มอำนาจการสั่งสอน ปัญญาเป็นน้ำพุแห่งชีวิตแก่ผู้เป็นเจ้าของ แต่ความโง่เป็นการลงโทษแก่คนโง่ ใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุม และเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่วิญญาณจิต และเป็นพลานามัยแก่ร่างกาย มีคำที่น่าสนใจหลายคำ เช่นคำว่าผู้ใส่ใจพระวจนะ เจริญรุ่งเรือง สุขสบาย คำว่าอำนาจ คำว่าปัญญา คำว่าสุขุม นะครับ คำว่าแช่มชื่น ความหวาน แล้วก็พลานามัย พี่น้องครับ จากพระวจนะของพระเจ้าวันนี้นะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ มีกำลังใจขึ้น มีความหวังขึ้นในพระเจ้า ขอให้การทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า เป็นความชื่นชมยินดีของเรา เพื่อเราจะมีกำลังใจเพื่อไปต่อนะครับ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่หนุนใจ เป็นพระเจ้าที่เสริมกำลังเรา และขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ให้กำลังใจและหนุนจิตชูใจ เราทั้งหลายที่จะมีความหวังต่อไป ขอทรงโปรดช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ที่ยากลำบากในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถเข้าใจและทรงจัดเตรียมและทรงช่วยเหลือเราได้ เราขอบคุณพระองค์เราฝากมอบชีวิตซึ่งกันและกันไว้ในการอวยพรที่มาจากพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ